สวัสดีนะครับโอ้โห ฝนตกเมื่อกี้นะ เอ๊ะทางนี้ทำไมไม่ตกเนาะ โคกใหญ่น่าจะตกอยู่นะ เก็บงานนี้เสร็จแล้วละเบ้อ น่าจะหยุดเทแล้วนะ โอ้ เอ๊ะทางนี้ฝนไม่ตกเลยนะ ในหมู่บ้านนี่ไปเมื่อกี้นี่ฝนตกอย่างแรงครับ อย่างยับ เมื่อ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  โอ้ย เกือบแล้ว เหตุการณ์ไม่คาดคิด เพราะรถดำหยุดวิ่งแล้วมั้ง ฝนตกนะครับไม่รู้บ่อที่โคกใหญ่มันจะวิ่งได้ไหม ลื่นๆเลยนะถ้าฝนตกอ่ะแต่ทางนี้ฝนไม่ตกเลยนะ ตกนี่นับเม็ดได้ครับโอ้อุตส่าห์วิ่งไปนะเมื่อกี้ ที่ไหนได้เงียบกิ๊บ อ๋อสวยแล้วเยี่ยม น่าจะครบแล้วครับเก็บงานแล้ว เยอะๆๆๆ ตกอีกได้หรือพี่นะ <laughs> เมื่อกี้เผลอนะ นะ งานเนียนอ่ะ <laughs> อ้าวเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ